ดังได้ง่ายๆนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่นะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาสู่ในโลกของออนไลน์นะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นคนที่ยังไม่เก่งอะไรมากมายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ ในที่สุดเนี่ยก็ตัดสินใจนะคะได้ซื้อนะคะ หนังสือดังได้ง่ายๆนะคะ มาอ่านปรากฏว่ามันช่วยได้เยอะๆมากๆเลยค่ะ มันช่วยปลดล็อกที่สำคัญนะคะ ตอนแรกๆนะคะ ก็คิดว่าเอ๊ะแค่ราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไร มันจะดีจริงหรือนะคะ ก็ลองนะคะ ลองอ่านดูปรากฏว่า หน้าที่สามสิบสอง หน้านี้เลยนะคะ หน้าที่สามสิบสองเนี่ยนะคะ หัวข้อความดังก็คือการสร้างตัวตนใช่หรือไม่ ซึ่งตอนแรกนะดิฉันเข้าใจผิดนะคะ ว่าการที่เราจะทำออนไลน์เนี่ยเราจะต้องสร้างตัวตนให้ได้นะคะ เพื่อจะให้คนเนี่ยนะคะรู้จักเรานะคะ แต่วันนี้พอดิฉันได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ปลดล็อกทันทีเลยว่า ถ้าเราดังแล้วสมมุติเราดังนะ เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้ ซึ่งความดังของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้คนรู้จักเรา ในเรื่องของความสามารถของเราในเรื่องของเอ่อไอเดียของเราในเรื่องของจุดเด่นของเรา อ่านหนังสือเล่มนี้ได้ปลดล็อกเลยค่ะ แล้วเขายังมีหัวข้ออีกหลายๆหัวข้อนะคะ ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อยากดังแต่ไม่กล้านะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอยากดังแต่ไม่อยากทำคอนเทนต์ หรือคนที่ไม่อยากออกหน้ากล้องก็ดังได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการทำออนไลน์มาก่อนเลย หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นในการที่จะทำออนไลน์แล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะได้ไอเดียหลายๆอย่างซึ่งดิฉันเนี่ยได้เหมือนกันค่ะ